ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบนะครับตัวกับดักหนูนะครับในระบบ IoT นะครับ ซึ่งคุณสมบัติก็คือ สามารถ standby ได้ไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม เดือนนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จถ่านเก็บไว้ได้เป็นแบบ portable ไม่ต้องเสียบปลั๊กเสียบอะไรทั้งสิ้นนะครับชาร์จถ่านไว้ได้นะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะครับวิธีการทำงานก็คือ เปิดฝาตัวนี้ไว้นะครับ แล้วเราก็ทำการเติม เติมเหยื่อ บริเวณจุดตรงนี้นะครับ เติมเหยื่อเข้าไปตรงนี้นี่ช่องเติมเหยื่อ จากนั้นปิดไว้นะครับ เราจะเห็นนะครับเหยื่อจะอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เขาก็จะมีช่องระบายอากาศ เพื่อที่ว่าให้มีกลิ่นของเหยื่อออกมา ไม่ว่าจะเป็นถั่วหรือเนยอะไรต่างๆ ขนม เมื่อหนูมาดมดมดม <coughs> มันก็จะพยายามเข้าไปกินเหยื่อนะครับเข้าไปกินเหยื่อ อันนี้ต้องเปิดสก่อนนะครับเพราะว่าต้องมีเปิดปิดไว้เพราะเวลาเราปิดฝาไว้แล้วถ้าเราไม่มีสวิตช์ตัดต่อนี่มันก็จะทำงานเลยนะครับ <coughs> แล้วก็สามารถเวลาหนูเขาเดินเข้าไปนะครับ ในกล่องตัวนี้เขาก็จะทำให้กล่องปิดกล่องปิดนะครับ ไฟสถานะก็จะทำงานแล้ว เดี๋ยวมาดูในมือถือเรานะครับอ่านี่นะครับ มีมีลายส่งเข้ามาเลยนะครับ เห็นนะครับอ่าอันล่างสุดนะครับ Alarm Detect ดูเวลานะครับบ่ายสองสามสิบเจ็ดเห็นนะครับ ก็คือเวลาเมื่อกี้ที่มันดักจับหนูได้นะครับ แล้วก็ <coughs> เมื่อจับหนูได้แล้วเนี่ย มันก็จะส่งไลน์มาหาเรา แล้วมันซ้ำอีกนะครับ ทุกๆสองนาที จนกว่าเราจะไปปิดสวิตช์แล้วก็ทำการเอาหนูไปปล่อยในป่านะครับผม แล้วก็เราสามารถดู Data Log ได้นะครับอ่านะครับ เมื่อเวลา สิบสี่จุดสามเจ็ด อ่าที่มี alarm เกิดขึ้น แล้วก็ตัวโทเค็นเนี่ยเราสามารถ add เป็น trigger เข้าไปได้นะครับ เพราะว่าเวลาท่านเอาไป config เนี่ย Line Token ก็คือเปรียบเสมือนว่าเราก็ไปสร้าง Line Token ขึ้นมาว่าจะให้เตือนไปที่กลุ่มไหน หรือเข้าไปที่ ไลน์ส่วนตัวของใครนะครับอืมนะครับทีนี้เราก็จะสามารถแจ้งเตือนได้ในกรณีที่ว่าบ้านลูกค้าหรือบ้านของท่านที่นานๆไม่ได้เข้าไปสักครั้งหนึ่งเนี่ยครับ <coughs> นานๆเข้าไปดูแลสักครั้ง เราก็จะได้มีระบบแจ้งเตือนไม่ต้องไปดูว่ากลัวว่าดักเอาไว้แล้วเดี๋ยวหนูติดนานเดี๋ยวหนูมันก็ตายเดี๋ยวจะเหม็นเน่าเหม็นอะไรนะครับ แล้วก็กล่องตัวนี้ก็มีความสะอาดกว่ากล่องเป็นกล่องเหล็กกล่องลวดนะครับ ใช้ไปนานๆมันก็จะขึ้นสนิมนะครับ มันก็จะมีขึ้นสนิมแล้วก็ทำความสะอาดยากนะครับส่วนตัวนี้เราก็สามารถเทหนูใส่ถุงแล้วเอาไปปล่อยในป่านะครับ นี่ก็จะมีการส่งไลน์ซ้ำให้นะครับ ทุก สอง นาทีนะครับ ข้อความแรก สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ด อันที่ สอง ก็ สามสิบเก้า <coughs> ส่วนตัวนี้ชื่อเราตั้งได้นะครับ ตอนนี้มันจะเป็นชื่อของอุปกรณ์นะครับ เอส โอ เอส อันเนี้ยเราจริงๆเราตั้งได้ว่าเป็นกับดักหนูห้อง fire alarm ห้อง Data Center ห้องครัวห้องอะไรนะครับเราก็สามารถตั้งตั้งเป็นชื่อนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ครับ edit นะครับ device name ตัวนี้นะครับ device name ตัวเนี้ยมันก็จะส่งมาแจ้งเราที่ ไลน์ นะครับนี่ก็คือชื่อของอุปกรณ์ เราก็ตั้งชื่ออุปกรณ์ให้มันสอดคล้องกับสถานที่ที่เราไปดักจับเอาไว้นะครับโอเคนะครับหวังว่าเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆไปประยุกต์ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดักจับอะไรชนิดอะไรแต่นี่เราคือในบ้านเรือนอาศัยนะครับ สวัสดีครับ